สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ด่วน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 นะคะ คลิปนี้ด่วนด่วนเลยนะคะ ผู้ใดเขามาแล้วก่อนอื่นนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนคุณพ่อคุณแม่ ฝากแชร์ออกไปหลายๆคลิปนี้เซียนส่องไปได้ที่เด็ดมากคักแน่นะคะด่วนมากๆด่วนที่สุดด่วนสุดขั้วสุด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 เออจักสีด่วนเอียงกระดอกกระเดียเออ <laughs> ได้มาสดๆร้อนๆนะก็เลยด่วนแน่เนาะคลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนส่องคือเก่านะคะใหญ่มองแน่จักหน่อยคุณพ่อคุณแม่มือนี้นะคะ คลิปที่สามแล้วนะคะใหญ่มองสามมองแล้วใหญ่มองปานกบประสันเพิ่นว่าเออสิแมนอีหลีนะคะที่แรกอยู่หน้าป่าไผ่ที่สองอยู่อ่าหน้าประตูที่สามนี่ ไม่อยู่ไต่ห่มเผานะคะ ซุ่มเสียงมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะล่มแห้งพร้อมมือนี่นะคะซุ่มเสียงว่าหน่วยบักพร้าวสิหล่นใส่หัวเซียนส่องบอจังใดกับฝากให้ เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆนะคะเพื่อเป็นการให้กำลังใจเซียนส่องในการมานั่งเว้าคลิปอยู่ใต้ห่มม่วงโอ้ยบ่แม่นห่มพร้าวโอ้ยบอกไปว่ามากก็ลืมข้าวละบาดนี้จักสิพร้าวจักสิม่วงเอ้า คลิปนี้นะคะเซียนส่องได้ที่เด็ดมานะคะก็คือบอกได้เลยว่าเอาใจแฟนคลับเอาใจ เอฟ ซี ทางช่องบุญนำโชคหลายหลายนะคะเพราะว่าเซียนส่องสังเกตแล้วส่วนใหญ่นะคะ เอฟ ซี ทางช่องนี่ มักเลขวิ่งคุณบอกคุณแม่อ่าสังเกตได้ง่ายๆนะคะในการสนใจนะคะแนวทางของบ่ว่าสิเป็นเซียบีเนาะแล้วก็คุณเคเนาะที่ผ่านมานะคะ บาที่นี้นะคะแนวทางนี้เซียนส่องกลับไปได้ยินว่าเพิ่นมีเลขวิ่ง งวดที่ผ่านมาเพิ่นลงทุนสิบห้าล้านว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ วิ่งสี่เม็ดเดียวสิบห้าล้าน เข้าเต็มๆเข้าคักๆนะคะแล้วงวดนี้เพิ่นกะ มีมาแล้ว หลุดมาแล้วสำหรับตัวเลขที่เพิ่นลงทุนสิบห้าล้านเพิ่นจะลงทุนงวดละประมาณสิบถึงสิบห้าล้านเนาะคุณพ่อคุณแม่อันนี้ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนก็จะว่าป๊าดมีเงินปานนั้นเพิ่นสิไปเล่นเฮ็ดหยังเลขหั่นน่ะเอ้า เพิ่นทำเป็นธุรกิจเด้อคุณพ่อคุณแม่อาจจะบ่แม่นแค่คนเดียวที่ลงทุนเนาะ หลักล้านขึ้นไปนี่เพิ่นต้องมีทีมงานอ่ารวมหุ้นนะคะคือกันนั่นละคือกันคือกันกับการลงทุนนี่ล่ะร่วมกันนะคะทุ่มไปเลยตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะได้ก็ได้บ่ได้ก็เสียไปพร้อมกันเพิ่นต้องมีทีมงานแบบนั้นเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็บ่แม่นว่าผู้เดียวดอกที่เพิ่นไปลงทุนสิบห้าล้านนะคะก็หลายๆเจ้าหลายๆคนนะคะแต่มีแต่หนักๆนะคะมีแต่หัวกะทิแน่นอนนะคะถึงกล้าลงทุนถึงสิบห้าล้านเนาะงวดที่ผ่านมากะลงทุน เอ่อสิบห้าล้านนะคะไปที่เลขสี่เออแนวทางนี้นะคะ เลขวิ่งกะจริงคุณบอกคุณแม่ วิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวแถม แถมพิเศษคักกว่าเก่าพิเศษแล้วพิเศษอีกนะคะ ล่างเท่านั้นเพิ่นสิแลนตารางอย่างเดียวป๊าดงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เลยได้เห็นเด้เพิ่นวิ่งสี่สิบห้าล้านไม่ใช่สี่สิบห้านะคะวิ่งเลขสี่เนี่ยสิบห้าล้านนะคะแล้วก็เน้นไปที่ล่างอย่างเดียวเท่านั้นบ่ไปบนเลยนะคะอ่ะเว้ามาแล้ว เอฟ ซี ก็อยากสิฮู้เนาะอันนี้นะคะแนวทางนี้นะคะเป็นแนวทางที่มีที่มาที่ไปเนาะเอ่อได้ข่าวสารนะคะได้แนวทางนี้มาจาก เอ่อพี่เซียนแดนไต่คุณพ่อคุณแม่ใจบุญโทรสัมภาษณ์เลขเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็จะมีคลิปเพิ่นต่ออยู่นะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่า พี่ไปได้ยินมาก็คือในละแวกภาคใต้นะคะในละแวกที่เพิ่นอยู่นี่กะอารมณ์ประมาณว่าต้องมีเจ้าใหญ่เสียใหญ่ละเออเพิ่นลงทุนโตใดเพิ่นนักโตใดในงวดใดนะคะก็จะมีข่าวมาเนาะ งวดนี้ พี่เซียนแดนใต้ก็เลยแอบเผยให้เฮาเอามาฝาก เอฟ ซี เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่แฟนช่องเบิ่งกันนะว่าซั่นเพิ่นคือคักขึ้นแน่แถเพิ่นรวยมาแล้วรวยอีกอยากให้คุณพ่อคุณแม่รวยนำอ่าเอาใจ เอฟ ซี นะคะสายวิ่งสายรูดก็ดีนะคะเพราะว่าเลขล่างเนาะมันมีแค่สองตัวนะคะรูดก็ได้วิ่งก็ดีนะคะแต่ว่าเพิ่นเป็นการลงทุนแค่ตัววิ่งอย่างเดียวเนาะ แต่ก็มีโตจับคู่มาให้นำคุณพ่อคุณแม่ จับคู่มันจับแค่สองหางผมนี่แต่ละงวดหั่นน่ะ ลงทุนเลขวิ่งยังบ่พอนะคะเพิ่นมีลงทุนเลขจับคู่ก็คือเอาเลขวิ่งเพิ่นนี่ล่ะไปจับคู่ใส่น้ำแน่นะคะติดไว้นำนะคะบางงวดก็เข้าบางงวดก็ไม่เข้าเนาะในส่วนเลขจับคู่นะคะแต่ว่าเลขวิ่งนี้ ยังบ่พลาดนะได้กำไรทุกงวดว่าซั่นอันนี้พี่เซียนแดนไต้ว่าเนาะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เซียนซองเอามานำเสนอหาเป็นจังวาหาเป็นจังบุญมีบุญร่วมกันถือโป่งมาอีกอะตามต่องวดถัดไปอ่า เว้าลายใหญ่ห่างได้อีหลาคำแพงว่าสั่นเว้ามาเถาะโตใดว่าสั่นในงวดนี้ <laughs> ผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์บ่ได้เบิ่งเด้อบ่เห็นตัวเลขนะเซียนซองเฮ็ดอ่ามนต์ขังไว้แล้วนะคะผู้ใดบ่แชร์คลิปนี้ เซียนซองโชว์ตัวเลขขึ้นปุ๊บคุณพ่อคุณแม่จะมองบ่เห็นทันทีต้องให้คนแชร์เท่านั้นจังสิมองเห็นป๊าดคือเก่งแถวว่าซั่น <laughs> เก่งปานนั้นคือบ่อันไปเฮ็ดแนวอื่นว่าซั่นคันสิเก่งตาทิพย์ปานนั้นมีมนต์ขลังปานนั้นติ เอฟ ซี ว่าโอ้ยเอาเอาเอา สำหรับเลขเอ่อตัวนี้นะคะเซียนซองจะเขียนว่า เลขวิ่งเนาะ วิ่งล่างอย่างเดียว เดี๋ยวคิดก่อน สิตั้งชื่อว่าจังใด เอฟ ซี จังสิหาเห็นในในทุกๆงวดนะคะสิเอาชื่อใดดีคุณพ่อคุณแม่ คิดยากคือที่การตั้งชื่อนะมันหลายเนาะหลายแนวทางหลายสำนักนะคะ เอ่อ วิ่งล่างอย่างเดียวสิบห้าล้านแล้วกันเนาะเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่า วิ่งสิบห้าล้านล่างอย่างเดียวดีกว่าเอออ่าซอยกันคิดตัว <laughs> เบานางเบาผู้เดียว <laughs> วิ่ง สิบห้าล้าน ล่าง อย่างเดียว ทามาอีหลีเนาะ ทามาคือของเพิ่นอีหลีเห็นนะ เอาบอกต่อบอกต่อสำหรับงวดนี้นะคะประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะที่เพิ่นปล่อยออกมาเนาะงวดนี้นะคะเพิ่นวิ่งสิบห้าล้านล่างอย่างเดียวไปที่ เลข เก้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นฟันธงเม็ดเดียวเลยนะคะทุกงวดเพิ่นสิลงทุนแค่เม็ดเดียวจังซี่ละวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะ เก้าเม็ดเดียวนะคะส่วนโตจับคู่เนาะที่เพิ่นติดไว้แน่จักหน่อยนะคะที่เพิ่นแบบเพื่อเพื่อไว้นะคะพอได้ลุ้นนะคะ จับคู่ไปที่ เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสองค่ะคุณพ่อคุณแม่ คืองามเนาะบัดนี้เขียนงวดก่อนเด้ออันขอโทษขออภัยนะคะงวดอ่าคลิปเมื่อกี้เนาะคลิปของ เอ่ออะไรนะ บนอย่างเดียวนะที่เซียนซองนำเสนอไป ต้นอ่าคลิปแรกโอ้ยสลบ สับสนสับสนนะคะลืมเขียนวันที่นะคะต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ งวดหนึ่งมีคอ หกเจ็ดนะคะ สวยงามมากๆมาตรงกับเลขออกบ่ประสงค์ออกนามที่คุณพ่อคุณแม่วิ่งล่างคือกันนะที่ เอฟ ซี ติดตามมาหะละที่เพิ่นเขามาแปดงวดติดหนนะเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะงวดนี้นะคะบังเอิญมาตรงกันพร้อมนะคะ วิ่งไปที่เก้าเม็ดเดียวนะคะ อ่า เน้นล่างเนาะ จับคู่คือเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสองนะคะถ้า เอฟ ซี บ่มักโตที่เพิ่นจับคู่นะคะกะ เอาไปจับใส่โตอื่นก็ได้คือกันเด้อนะคะเพราะว่าโตที่เพิ่นเน้นนักนะคะก็คือเลขวิ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่อ้าวมาลุ้นกันในงวดนี้เนาะ ว่าสิเป็นจังใดนะคะเพิ่นเขามาคักๆเพิ่นรวยมาคักๆนะคะมาหอดเฮามันสิเป็นจังใดนะคะ <laughs> จังใดกะ จอบๆซ่อมๆเบิ่งก่อนก็ได้คุณพ่อคุณแม่เออทางงวดนี้นะคะมาอีกเขาอีกนะคะงวดหน้าเซียนซองตามให้อีกคือเก่าเนาะบ่ต้องใจร้อนนะคะอย่าฟ้าวนะคะเฮาอย่าฟ้าว ตามเขาเรียกว่าอะไร ตามคำพังเพยของ คนไทยนี่ล่ะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามอ่าตัวเฮานะปวดอะแต่ว่าคิดว่า เลขติดเก่านี่ เอฟ ซี สิยิบสิจับไว้หลายแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นเลขงามคุณพ่อคุณแม่ เลขสวยนะคะแล้วก็เป็นทรงคือเนาะในงวดนี้นะคะสำหรับเลขเก่านะคะ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะเอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณานะคะ แต่เซียนซองมักนะคะถามมามักบอนี่มักเก่าหนึ่งเด้อคุณบอกคุณแม่ในงวดนี้นะคะทรงคือ เซียนซองวางงวดนี้ยังสิมีหนึ่งยังสิมีเก่าอ่ะในความรู้สึกเนาะ หนึ่งนี่คิดว่าสิมาแท้ๆล่ะหนึ่งในงวดนี้เออจักจังได้นะคะ คิดว่าสิมีหนึ่งเก่านี่ล่ะเออทรงคือเนาะ อ่าโอเคนะคะกะถือว่าเป็นแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะเซียนส่องไปได้มากกะอยากเอามาแบ่งปันให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันได้พิจารณากันนะคะหามีคนมักนำหาเป็นจังว่าจังบุญนะคะเลขเพิ่นเขาอีก เอฟ ซี ก็จะได้โชคได้มานำนะคะเซียนส่องก็ดีใจเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะก็อย่าว่ากันเลยนะคะที่ บางเที่ยบางแนวทางนะคะเซียนส่องออกมานำเสนอจังสิ เอฟ ซี ก็ อาจจะไปตามน้ำแน่หรืออีหยังนะคะแล้วเลขบ่เขานะคะเซียนส่องก็บ่ได้หวังว่าจิมันสิบ่เขาที่เอามานำเสนอก็คิดว่าคัดดีคัดเด็ดมาเพิ่นว่าเด็ดว่าดีเพิ่นเขามาหาหกงวดเจ็ดแปดงวดเท่าใดก็สร้างลงทุนเท่าใดก็สร้างเซียนส่องได้ยินมามันน่าสนใจเนาะสำหรับนักลงทุนจังเฮานะคะก็เลยเอามานำเสนอเอามาแบ่งปันให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณากันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแนวทางเนาะบ่มีไผฮู้ได้ว่าเลขจะออกอย่างแท้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเป็นจะคือเป็นตะคือกะค่อยตามเนาะบ่เป็นตะคือกะผ่านไปก่อนนะคะจอบซ่อมเมืองกรเก็บสถิติเบิงกรก็ได้คุณพ่อคุณแม่เอาคลิปนี้ก็ชัดเจนนะคะด่วนๆมากนะคะมีข่าวด่วนข่าวดีข่าวเด็ดโตเลขดีเลขเลขเด็ดนะคะเซียนส่องกับฝ่าวมานำเสนอเนาะคลิปหน้าแนวทางหน้าจะเป็นแนวทางผู้ใดกับฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นะคะคอยเข้ามาดูนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางเนาะและกะเขามาให้กำลังใจเซียนส่องแน่นะคะอ่ะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณค่ะ